สวัสดีครับพบกับตูนนะครับ ช่อง Backpacker ตูนนะครับ ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์กับช่องของตูนก่อนนะครับ ตอนนี้ตูนยังอยู่ที่เมืองอันทิกัวกัวเตมาลานะครับ ประเทศกัวเตมาลานะครับ แล้ววันนี้ตูนจะพาไปเที่ยวภูเขาไฟ ชื่อว่าภูเขาไฟปากายานะครับภูเขาไฟปากายาเนี่ยคือภูเขาไฟที่ยังมีพลังอยู่ของประเทศกัวเตมาลานะครับ ซึ่งอ่ะตูนจะขอเล่าให้ฟังก่อนว่าประเทศกัวเตมาลาเนี้ยเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ริมมหาสมุทรแปซิฟิกเนาะแล้วก็อยู่บนริมแห่งเขาเรียกว่าวงแหวนแห่งไฟของมหาสมุทรแปซิฟิก ดังนั้นประเทศกัวเตมาลาเนี้ยจะมีภูเขาไฟเรียงกันยาวมากแล้วเยอะมากหลายลูกนะครับเยอะที่สุดในอเมริกากลางนะครับในประเทศกัวเตมาลาเนี้ยจะมีภูเขาไฟที่ทรงพลังอยู่ประมาณ สาม ลูก และมีภูเขาไฟจำนวนทั้งหมดทั้งหมดประมาณ สามสิบ กว่าลูกนะครับและภูเขาไฟปากายาเนี่ยที่ตุนกำลังจะไปเนี่ยเป็นภูเขาไฟที่ยังมีพลังนั่นหมายความว่ามันจะปะทุเมื่อไหร่ก็ได้นะครับก็หวังว่าวันนี้มันไม่น่าจะปะทุนะเพราะว่าตุนไปเดินและการเดินภูเขาไฟปากายาเนี้ยซึ่งเขาใช้เวลาเดินกันไม่นานนะครับคือประมาณครึ่งวันนะก็ไปหกโมงเช้าแล้วก็กลับบ่ายโมงอะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้ตุนก็มารอไกด์อยู่ให้เขามารับตอนนี้ตีห้ากว่าแล้ว จะมาหรือยังนะราคาค่าขึ้นนะครับก็แล้วแต่จะต่อรองกันเลยตุนได้มาที่หนึ่งร้อยเกสเลสก็คือประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับบางคนก็ได้ที่สองร้อยก็แล้วแต่ต่อรองว่ามีอะไรให้ได้บ้างมีอาหารไหมมีน้ำให้ไหมมีอุปกรณ์อะไรให้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องต่อรองเขาดูถึงแล้วนะครับภูเขาไฟปากายานะครับตอนนี้ก็ <laughs> อยู่ที่ที่จอดรถนะฮะก็มาแวะซื้อน้ำซื้อขนมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินกันละ คือมาถึงปุ๊บก็จะเจอเด็กๆแบบเอาไม้มาขายเป็นไม้แบบไม้ trekking pole เป็นไม้แบบเหลากันมาเองนะฮะแล้วก็มีม้า เริ่มเดินแล้วครับ เย็นวุ้ย เสียค่าเข้าหนึ่งร้อยเกสเลสนะครับโหยไม่ได้เดินภูเขาไฟมาแบบ สามเดือนแล้วมั้งสามสี่เดือนแล้วมั้งเนี่ยเออนะฮะก็กลับมาแบบสบายๆก่อนนะครับคนไม่เยอะเลยเนี่ย จริงๆแล้วมาเองได้นะมาโดยที่แบบไม่ต้องใช้ไกด์ก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นภูเขาไฟที่ไม่ได้เดินยากขนาดนั้นแต่ว่ากว่าจะมาถึงก็ค่ารถก็คงจะมากกว่าหนึ่งร้อย เรา มาแบบมากับทัวร์ถูกต้องแล้วฮะเพราะว่าประหยัดกว่า มาครับเดินขึ้น นี่ตุนก็ได้เพื่อนใหม่นะ Hola
Hi.
Hola <laughs> De dónde eres?
Hola, Colombia.
Colombia sí. ¿Cuánto tiempo? ¿Cuánto tiempo subimos?
Una hora,
Una hora. Ah, sí.
Casi
คือว่า
kilómetros.
Ah, ¿cuánto kilómetros?
Siete.
Siete. โอเค ก็คือว่าใช้เวลาเดินทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงนะครับ กับเจ็ดกิโลนะฮะ ไปอันนี้เป็นเพื่อนนะครับ Lo siento, ¿cómo te llamas?
Anderson. Anderson.
อันเดอร์สัน
Yeah.
Sí เขาชื่ออันเดอร์สันนะครับ จากโคลัมเบีย นะฮะ นะครับนี่เป็นจุดพักดูวิวนะครับ ข้างล่างนั้นน่ะคือเห็นสีดำๆไหม อันนั้นคือลาวานะฮะ เป็นลาวาตั้งแต่สมัยปี สองพันสิบแปด ที่ภูเขาไฟปากายาได้ปะทุขึ้นนะครับ แล้วก็ปะทุอย่างรุนแรงมาก ปะทุจนแบบ airport ต้องปิดนะครับ แล้วก็เมืองกัวเตมาลาซิตี้และเมืองอันทิกวา ถูกคลุมไปด้วยขี้เถ้านะครับ นั่นแหละ อันนั้นคือลาวานะฮะ เราไม่ได้มีแค่ภูเขาไฟลูกนี้ปะทุด้วยนะภูเขาไฟฟวยโก้อะไรพวกนั้นก็ปะทุหมดเลยมีแผ่นดินไหวเบาๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ก็สร้างความเสียหายกับกัวเตมาลานะครับ ตอนนั้นมีคนเสียชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็บาดเจ็บ แล้วก็เกิดลาวานี่เข้าไปในหมู่บ้านคนอะไรอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์ของตุนนะครับ การเดินภูเขาไฟนะฮะหรือว่าไปเที่ยวทุกที่ต้องทากันแดดนะครับ ซึ่งกันแดดตรงนี้ ก็ มิซูมินะฮะ จริงๆอ่ะตุนตื่นตีห้าแต่ไม่ทาตอนตีห้านะตายละแกจะปิวไหมเนี่ย Love มากตัวนี้นะฮะทากันแดดก็ต้องทาคอด้วย นะครับโอ้เข้าไป ไม่ได้กลัวดำนะ แต่ว่ากลัวหน้าแบบเป็นฝ้าอะไรอย่างเงี้ย เออ เรื่องดำมาสู้ตายชอบ เวลามาเที่ยวอ่ะ ให้ฝรั่งทายว่าตุนอายุเท่าไหร่รู้ปะเขาทายกันเท่าไหร่เขาทายว่าตุนอายุยี่สิบสี่เออ ไม่รู้นะฝรั่งอาจจะเป็นคนที่แบบหน้าแก่เพราะว่ากินน้ำตาลเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตุน หน้าไม่เหมือนอายุยี่สิบเก้ามั่นปะเพราะว่าทากันแดดนะฮะ กันแดดนี่คือสกินแคร์ตัวเดียวนะครับ ที่ต่อให้โลกนี้ไม่มีสกินแคร์ตัวไหนแล้ว แต่กันแดดยังต้องทาอยู่นะครับ ต้องถ้าเลือกได้อย่างหนึ่งก็ต้องต้องเลือกกันแดด เพราะว่า แดดมันจะทำลายเกราะป้องกันผิวนะฮะตุนดูช่องพลิกหลังกล่องเขามานะอิง ซี เค นะครับก็เลยแบบเอาจริงที่ซื้อมิซูมิเนี่ยเพราะว่าตามอิง ซี เค นะฮะเราไม่มีความรู้เรื่องสกินแคร์เนาะเราก็ต้องไปตามคนอื่นเขาบีบเยอะเกินไปปะ แต่อิงบอกว่าต้องบีบแบบสองข้อนิ้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เชื่อเขานะครับเพราะว่าเขามีงานวิจัยสนับสนุนนะครับ อ๋อเรียบร้อยพร้อมเดินไปแล้วก็ต้องโบกทุกๆสองชั่วโมงด้วยนะฮะสองถึงสามชั่วโมงหรือเปล่าจำไม่ได้ละแต่ตุนอะโบกครั้งเดียวพอเพราะว่าขี้เกียจฮะ มานะครับ ข้างหลังตุนก็เป็นภูเขาไฟอีกสองลูกเนาะนั่นคือภูเขาไฟอาควานะลูกใหญ่ๆเนี้ยที่เห็นเนี้ยแล้วก็ถัดไปเป็นภูเขาไฟฟูเอโกนะครับซึ่งเดี๋ยวตูนจะไปเดินภูเขาไฟ อาคาเตนังโกซึ่งน่าจะอยู่ข้างหลังไว้อีกนี่แหละเป็นแนวภูเขาไฟแห่งประเทศกัวเตมาลาก็จะเรียงกันอย่างเงี้ยมีอีกนะมีที่อาทิตย์ลั่นอีกนะเขาเรียกว่าภูเขาไฟอาทิตย์ลั่นกับภูเขาไฟซานซานเปโดนะครับอยู่ตรงนั้นอีกดูก่อนว่าร่างกายไหวเปล่าถ้าร่างกายไหวก็จะไปให้ครบนะครับ Continuamos นะฮะคือแปลว่าไปต่อกันเถอะ นะครับภูเขาไฟนี้สูง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมตรนะครับไม่ได้สูงมากละกันนี่คิดว่าเดินได้เด็กๆเดินได้ก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะฮะ คือมันมันก็เหนื่อยแหละแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบไม่ไหวอะเพราะว่าระยะทางมันไม่ได้ไกลมากนะครับ ถ่ายรูปแชร์ดีกว่า ทุกคนครับถึงแล้วภูเขาไฟปากายาข้างหลังตูนี่ ปริง แต่มีหมอกอ่ะ <laughs> คือว่า ไปกี่ภูเขาไฟก็เจอหมอกนะครับที่เม็กซิโกตูนก็เจอหนาแบบนี้เลยนะครับ ถึงแล้วง่ายมากเลยเดินไม่นานเลยอ่ะ คือว่ามีนักท่องเที่ยวชาวเม็กซิโกเขาแปลให้ซึ่งแบบสเปนบางอย่างตูก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่มันปะทุขึ้นมาคือพื้นที่เพาะปลูกอ่ะใช้งานไม่ได้นะครับคือสีดำๆนี่คือใช้งานไม่ได้ยกเว้นว่ามันจะเป็นฝุ่นแบบแบบเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอจะ เอาไปเพาะปลูกอะไรได้อ่ะให้เขาเขาเขาก็อ่าคุณไกด์ก็บอกว่าให้สังเกตว่าตรงไหนต้นไม้ขึ้นนะตรงนั้นแหละดินตรงนั้นนะคือใช้ได้นะครับ และส่วนพวกเนี้ยก็คือใช้ไม่ได้ ไป คือมันมันเดินไม่ยากเลยเว้ยมันง่ายมากอันเนี้ยคือแบบมันมีชันอยู่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆอะครับ เดินประมาณแบบ สี่สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยเองไม่นานเลยง่ายสุดๆไปเลยอะ โอ้ย ลมแรงมากนะฮะเนี่ยเนี่ยโกโปรจะตัดเสียงลมได้ไหมนะครับ มันลุ้นเอา ใครสนใจนั่งมาก็นั่งนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเกสเลสนะฮะ คือเขาจะมาย่างมาชเมลโล่กันที่นี่นะครับ มาครับเป็นตัวจะมาย่างมาชเมลโล่นะครับ ที่ภูเขาไฟนะครับ อันนี้คือไกด์นะฮะ Hola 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 cómo te llamas
José.
José อ่า
Ok. Derrote marshmallows pacaya, eh.
ไปเราจะย่างมาชเมลโล่กันนะ เราหารูก่อนเราจะย่างตรงไหนดี มี Tiene pizza.
Pizza, pizza pacaya.
Ella vende, ella,
Pizza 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 pacaya อ่า
ella está vendiendo.
นี่นะครับอุ๊ยตรงนี้ควันเริ่มเยอะแล้วอะ
Es que los tienen que cocinar, es que hoy no hay tanto calor, entonces tarda más.
ได้มาแล้วนะครับมัชเมลโล่นะฮะ ชื่อคลิปนี้จะชื่อว่ามาย่างมัชเมลโล่บนภูเขาไฟนะครับได้อยู่อะก็ธรรมดา นี่ได้มาแล้วนะครับมัชเมลโล่นะฮะ อันนี้คือแบบได้ความร้อนแบบเยอะๆเลยนะครับมาจะฉีกให้ดูโอ้นะฮะโอ้ยนี่ไปครับ เราจะกลับกันแล้วนะครับ คือมันขึ้นไปมากกว่านี้ไม่ได้อะเพราะว่าทางมันก็ไม่ดีนะครับ ก็เลยเวลามาภูเขาไฟปากาย่าเขาก็จะมาแค่มาย่างมัชเมลโล่กันนะครับแค่นั้นเองแล้วก็เดินกลับนะฮะมาคุยดีกว่าเออ where you from?
We are from Turkey, but we live in Mexico.
ตอนแรกคิดว่าเขามาเขาเป็นคนเม็กซิกัน Have you been to Thailand?
Huh?
Have you been to Thailand?
No, not yet. I, I will go.
อืม
We will go to Phuket,
ภูเก็ตเจ้
right? And the other islands.
อ่า Full Moon Party ไหม
From what?
Full Moon Party.
Yeah. <laughs> Where are you from in Thailand?
อ่า Bangkok, Thailand.
Bangkok. Oh.
ไปครับไปก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากลาวา มีสร้อยทำจากหินลาวาอะไรอย่างเงี้ยนะคร เนาะถ้าใครมีโอกาสมา กัวเตมาลาก็มาขึ้นภูเขาไฟกันได้นะครับ มันสวยเนาะข้างบนก็วันนี้หมอกมันลงเยอะเออแต่ก็ยังเห็นทาลาวานะฮะฝุ่นเยอะลมแรงมาก แล้วก็เห็นแบบที่เป็นลาวาแบบแข็งๆอะเออนั่นแหละ แล้วก็แว่นก็ปลิวนะครับ แต่อย่างว่าของมันซื้อมาใช้นะไม่ได้ซื้อมาเก็บก็ถ้ามันจะต้องไปลอยก็ต้องปล่อยมันเป็นไปนะครับ ดีดีแล้วที่ขามันไม่หักนะฮะถ้าขามันหักจะเซ็งหนักกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่ายังต้องเดินทางอีกตั้งหลายเดือนนะครับ ถึงแล้วนะครับ เดินลงมาแล้วก็กี่โมงเนี่ยสิบเอ็ดโมงตรงนะฮะออกตั้งแต่หกโมงเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้ยแป๊บเดียว เดินขึ้นชั่วโมงหนึ่งอยู่ข้างบนประมาณแบบแป๊บหนึ่งประมาณแบบครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วก็เดินลงประมาณสิบนาที นี่คือภูเขาไฟปากายานะฮะก็ไม่ปะทุนะครับ ก็ชิวๆนะฮะไปครับกลับ
Finish.
Finish that terminamos คือแบบสภาพคือแคบมากรถตู้นะฮะ โอ้ย จบแล้วครับกับทริปอ่าภูเขาไฟปากายานะฮะ พบกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้กับช่องของตูนด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ